คือคันนี้พิเศษคือไมล์น้อยมากมาดูไมล์ก่อนดีกว่าครับ มามาเพื่อนๆวันนี้มีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะครับ Sportster สี่สิบแปด ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้สเปคนอกนะครับ สเปคอเมริกาครับงาน เจ๋วเลย คือคันนี้พิเศษคือไมล์น้อยมากมาดูไมล์ก่อนดีกว่าครับ ให้ดูไมล์ก่อน หกพันเก้าร้อย กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ คันนี้ของแต่งแบบ เนียนๆแน่นๆครับ มาดูกันเลยครับ ท่อแต่ง Vance and Hines Short-short นะครับ ยอดนิยมของ Sportster กรองแต่ง CNC แล้วก็ข้างบนครับ กระปุกฝาเบรกเป็นตัวเกจน้ำมันแต่ง นี่จะบอกสถานะน้ำมันหมดไม่หมดนะครับ แล้วก็ปลอกแฮนด์ปลอกแฮนด์เป็นของศูนย์ฮาร์เลย์เลย ฝาเครื่อง powder coat สีดำเงาเรียบร้อยแล้วครับ คันนี้คุมโทนหล่อๆครับ เป็นสีขาวมุก จากโรงงาน คันนี้สภาพโดยรวมคือสวยงาม สวยงามครับก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นยางหรือว่าจะเป็นสีสีต่างๆสภาพสวยเลยครับ สภาพใหม่มาก เอาไปล้างอย่างเดียวครับ หล่อ หรือจะแต่งเพิ่มอะไรก็ว่ากันหรือชอบแนว custom ก็ยินดีครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยดีกว่า ท่อ short-short เสียงทั่วไปเลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ คันนี้พิเศษคือคันนี้เราถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมัน primary กรองกรองน้ำมันให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ลูกใหม่หมดเลย เราเปลี่ยนให้ใหม่ ก่อนเลยครับ ก่อนที่จะส่ง เราทำให้เรียบร้อยแล้วครับ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องไปไป service กันอีก ค่อยไป service รอบต่อไปครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายไปพอสมควรเลยครับที่เราทำให้ ราคาคันนี้นะครับ ห้าแสนเก้าพัน บาท มีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจรถหรืออยากจะแต่งหรือชอบขี่เดิมๆก็แล้วแต่ หรืออยากจะแต่งซื้อ part ของแต่งก็ยินดีครับ พวกเรา ESUS four ยินดีจัดให้ครับ ขอบคุณมากเลยครับผม ไป